ผมก็จะขุดดินห่างจากต้นโคนต้นมาประมาณ สามสิบเซน ขุดลงไปพอประมาณ พอมันไปเจอรากของต้นไม้ ขุดสองหลุมบ้างสามหลุมบ้างสี่หลุมบ้าง ไม่มีสูตรนะครับ เอา เอาตามสะดวกตามจินตนาการ พอขุดเสร็จใส่เชื้อเห็ดลงไป ก็กลบ นะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี ทีนี้ก็ใส่กับต้นอื่นๆแบบนี้ไปเรื่อยๆสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ ที่ผมทำเมื่อกี้ก็เป็นการ ใส่เชื้อเห็ดให้กับไม้ป่าที่ผมปลูก อันนี้ไม้ป่าก็ปลูกมาได้สองปี ช่วงนี้ก็เป็น เรียกว่าอยู่ในหมวดของการเติมเต็ม คือจะสร้าง ป่าที่เราปลูกขึ้นมาเนี้ยให้มันเป็นป่าที่กินได้ ก็เลยเอาเชื้อเห็ด มาลง อันนี้เป็นเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ้ง ซึ่งเจ้าเห็ดผึ้ง นี้มันสามารถที่จะ เกิดได้กับไม้ไม้แทบทุกชนิด ดังนั้นที่ผมลงในสวนของผมนี่ก็คือจะเป็นไม้ประยุงไม้ประดู่ไม้แดง ไม้ว่าไม้มะค่าอะไรพวกนี้ที่ผมจะใส่ ส่วนพวก ยางนาพยอมตะเคียน ตัวนั้นผมก็จะ ใส่เชื้อเห็ดระโงกกับเห็ดเผาะเออตอนนี้ก็กำลังเพาะขยายเชื้ออยู่ แล้วก็จะมีเห็ด เห็ดผึ้งขม อันนั้นก็จะใส่กับยูคาลิปตัสแล้วก็กระถินเทพา ช่วงนี้ก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆกิจกรรมวันนี้ก็เป็นการใส่เชื้อเห็ดผึ้งซึ่งผมได้ ได้เห็ดเห็ดที่ดอกบานมันมาประมาณ ไม่ถึงกิโล ก็เอามา ขยำขยำแล้วก็บ่มเชื้อใส่กับพวก ใส่น้ำตาล ใส่ ข้าว ใส่นมจืด แล้วก็มีจุลินทรีย์เจ้าปวก ก็หมักไว้ส่วนในเรื่องของกระบวนการหมักนั้นยังไม่อยากที่จะเอามานำเสนอเพราะว่าอยู่ในช่วงของการทดลองอยู่ว่ามันจะเป็นผลอย่างไรหรือไม่ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นงานทดลองนะครับแต่ก่อนที่จะทำก็คือได้ศึกษาจากบรรดาท่านผู้รู้ที่เขาทำมาก่อนก็ศึกษามาบ้างพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เอาของเขามาทั้งหมดมีการปรับใช้ให้มันเข้ากับบริบทของตนเองคือพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆที่เราพอที่จะหาได้ง่ายสะดวกก็ปรับใช้เอา อันนี้ก็คงจะ ตอบโจทย์ปัญหาที่มีคนสงสัยอยู่เนาะว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร เห็ดก็เป็นอย่างหนึ่งที่เอามาเติมเต็มในป่าที่เราปลูกขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็มีเอาสับปะรดมาใส่ เอากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมาใส่ ผักหวานป่า แล้วที่จะทยอยตามมามันก็มีอีกมากมาย พวก กระชาย <laughs> อื่นๆ <laughs> จารณัยไม่หมด ทีนี้ ระยะเวลาผ่านไป ปีหน้าผมคาดว่า เชื้อเห็ดที่ผมลงไปเนาะ แล้วก็ที่ยังไม่ลงที่ยังจะตามมาพวกเป็นเห็ดระโงกเห็ดเพาะ เห็ด ผึ้งขม เห็ดผึ้งหวานเห็ด ตะไคร้หรือเห็ดอะไรต่างๆที่จะเอามาใส่ ผมก็คาดว่าเริ่มจากปีหน้าไป เป็นปีที่สามที่ผมสร้างป่า คงจะมีเห็ดออกมาบ้างแหละ <laughs> ที่แน่ๆคือเห็ดปลวกเห็ดปลวกมันออกมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะเห็ดปลวกคือได้กินอยู่เก็บที่หนึ่งก็ได้พอสมควร แล้วเห็ดที่เอามาเติมเต็ม ในปีนี้คาดว่ายังไงเสียปีหน้าคงจะมาแน่แต่ว่าอาจจะยังไม่เยอะ แต่พืชอื่นๆที่มันทยอยเอามากินได้ก็สับปะรดตอนนี้ก็ถือว่าได้เก็บลูกมันไปจำหน่ายแล้วก็นำไปกิน ที่จะตามมา อีกมากมายนั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะทยอย นำกิจกรรมที่ผมได้เอามาเติมเต็มอยู่ในป่าเนี้ย นอกจากการที่ปลูกซ่อมปลูกเสริมปลูกเติมปลูกแทรก <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะได้ทยอยเอามานำเสนอให้กับบรรดาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ ได้ดูได้ชมเนาะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางในการที่จะนำไปปรับใช้กับสวนของตนเอง ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิปหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ กดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืม กดติดตามด้วยเนาะผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ